สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนำคณะสื่อมวลชนเดินทางเยี่ยมชมกระบวนการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพเอทานอลของบริษัทมิตรผลไบโอฟูเอลจำกัดค่ะที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์เชื้อเพลิงชีวภาพจากเอทานอลนั่นเองค่ะทางด้านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานการตลาดกลุ่มมิตรผลค่ะได้มีการพูดถึงเอทานอลนะคะเป็นพลังงานทดแทนที่ผลิตได้จากกลุ่มอุตสาหกรรมอ้อยแล้วก็น้ำตาลในประเทศไทยค่ะซึ่งมีการพัฒนาแล้วก็มีการยกระดับขั้นตอนการผลิตตั้งแต่การปลูกการเก็บเกี่ยวแล้วก็การแปรรูปนะคะที่ช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในทุกกระบวนการผลิต รวมทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับรายได้ของเกษตรกร โดยตลอดระยะเวลา 17 ปีที่ประเทศไทยได้มีการส่งเสริมการใช้เอทานอลเป็นพลังงานทดแทนนะคะซึ่งต้องบอกว่ามันสามารถกระจายรายได้สู่เกษตรกรชาวไร่อ้อยจำนวน 2 ล้านรายกว่า 120,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะถ้าเราพูดถึงเนี่ยเรื่องของการเพิ่มค่าเฉลี่ยต่อปีก็จะตกปีละ 10,000 ล้านบาทนะคะจากการเพิ่มมูลค่าให้กับกากน้ำตาลหรือที่เราเรียกว่าโมลาสนั่นเองนะคะ
ตามพรบกองทุนเนี่ยเนื่องจากว่า เรามีมาตรา 55 เนี่ยมันเป็นบทเฉพาะกาลเขาบอกว่าการ ที่ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ เขาให้ดำเนินการภายใน 3 ปีจริงๆมันจะสิ้นสุด 24 กันยา 65 ก็คืออีกไม่กี่เดือน แต่ว่าเขาก็มีเปิด วรรค 2 วรรค 3 ไว้นะครับกรณีที่มีความจำเป็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถขยายได้ 2 ครั้งครั้งละ 2 ปี ซึ่งตัวนี้ที่ทางสำนักงานมาที่นี่ก็เพื่อมาเก็บข้อมูล ในประเด็นของเอทานอล 2 เดือนที่แล้วเราไปเก็บข้อมูลของ ทางสุราษฎร์ในเรื่องของ B100 นะครับในตัวของปาล์มก็เก็บข้อมูลมาแล้วเพราะว่าประกอบเพื่อเสนอบอร์ด พิจารณาว่าเราจะ ขยาย 2 ปีหรือไม่อะไรอย่างไรตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ แต่แนวโน้มเท่าที่ไปเก็บข้อมูลมาเนี่ย ก็น่าจะ นะครับก็คือ ขยาย ก็คืออีก2 ปี แต่นี่เป็นข้อมูลนะครับที่เรากมาแต่ยังไงก็ต้องเสนอเข้าไป ในคณะกรรมการอีกที
ขยายมาตรการส่งเสริม
ครับผมเช่นแล้ว EV เนี่ยประเด็นของ EV เนี่ย มันเป็น ในมิติของ เทรนด์ของโลกมันมาแต่ว่าถ้ามองในตัวสัดส่วนหรืออะไรต่างๆในบ้านเรามันยังไม่ก้าวกระโดด เพราะฉะนั้น ผมส่วนตัวนะครับก็คือว่ายังไงไอ้ตัวเชื้อเพลิงชีวภาพก็ยังเมนเทนอยู่ ไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นทางเกษตรกรหรืออะไรต่างๆในเรื่องตัวนี้ก็คงจะเดินต่อ